ฮัลโหลทุกคน วันนี้จะมาสอนภาษาลูกันนะคะ ภาษาลูเนี่ยบอกก่อนเลยว่าเป็นภาษาที่ผวนนะคะ ผวน ไม่ใช่ผวนสิ กลับพยัญชนะนะคะ ภาษาลูเนี่ยก็จะเป็นภาษาที่พวกกะเทย พวกแรปเปอร์บางคนใช้กันนะคะ แล้วก็เราก็ใช้เหมือนกันนะคะ ตัวอย่างคำภาษาลูก็แบบว่า เหี้ยอะไรวะ อย่างเช่น เลี่ยฮู้นะคะ เลี่ยฮู้ เลี่ยฮู้ กลับก็คือ ลูเหี้ย <laughs> ไม่ได้พูดหยาบนะคะ แค่ยกตัวอย่าง แล้วก็ภาษาลูเนี่ย หรือว่าใต้เรานะคะ แหลงว่าภาษาลองกองนะคะ เด็กตาบอดเขาชอบแหลงกัน ไว้ด่าเพื่อนนั่นแหละ ภาษาลองกอง หรือว่าภาษาลูในภาษากลางนั่นเองนะคะ ก็ตัวอย่างคำภาษาลูนะคะ ก็คือ ลูเคียง ลังยุง ไลมุย ลามู ไม่บอกนะคะ เลยว่าอะไรนะคะ ก็คือว่าภาษาลูเนี่ยเพื่อนๆ ภาษาลูเนี่ย มันบ้านเราอะเขาเรียกว่าภาษาลองกอง คนตาบอดเขาภาษาลองกองใช่ไหม ถึงทีเนี้ยบ้านเราอะภาษาลู ภาษากลางภาษาลู ภาษาลู ภาษาลูนะคะ บ้านเรานี่ก็เรียกว่าภาษาลองกองนะคะ คือเพื่อนๆ คิดดูสิ ถ้าใครอยากรู้ว่าภาษาลูมันเป็นพันพรือนะคะ ไปฟังเพลงของมะลิดู เพลงสุดปังนั้นกับเพลงพักก่อนนั้น นั่นแหละ ไปฟังเลยปะ ภาษาลูเพียบเลยนะคะ ออกตัวก่อนว่ากูแหลงเนี่ย แหลงได้นะ แหลงเร็วได้เลยอะ เดี๋ยวแหลงให้ฟังประโยคนึง ลันวุ่นลีนูละเจ้าลองตุงรอบซูบนะคะ แต่วันนี้ต้องสอบนั่นแหละนะคะ วันนี้นะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย